พายุเข้าก็หลังคาบ้านครับหลังคามันเปิด ขึ้นมานิดนึงเนาะแล้วก็ กระจกใบไม้อะไรเงี้ยแตกหมดเลยมอไซค์ผมก็ล้มกระจกแตกเหมือนกัน
ทำงานอยู่แล้วคือเหมือนกับว่าได้ได้ได้ยินเสียงดังๆแต่ก็คิดว่าเป็นฝนตกแต่ก็คือว่านั่งนั่งอยู่ตรงริมกระจกอะค่ะแต่คือยังยังไม่ได้เห็นว่ามันเป็นเม็ดฝนลงมาก็เลยลุกขึ้นดูมันก็เลยเป็นเป็นงวงช้างมาเราได้ถ่ายวิดีโอไว้อยู่
ด้านทิศตะวันตก นะฮะมันแล้วก็หมุนมาแล้วก็หมุนมาเอาไอ้ โครงการในสิ่งก่อสร้างที่โครงการที่ลอยขึ้นมาเนี่ยไอ้พวกโครงการที่กำลังนี่แล้วก็หมุนมาแล้วก็มาที่รั้วรั้วแล้วก็รั้วก็พัง นะรั้วนี้ก็พังพังมาแล้วก็ ไอ้กระเบื้อง มันก็หมุนแตกแล้วก็ บริเวณบ้านแถวนี้ก็เป็นพายุหมุนผ่านไป ผ่านไปด้านไปด้านทิศตะวันออกจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก